มาเร็ว มากันเลย วันนี้เราจะมาไลฟ์สดกัน วันนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะเริ่มต้นการขายของออนไลน์แบบเต็มตัว มาเลย ใครอยากได้อะไรเข้ามาดู เข้ามาดูเลย มีทุกอย่าง แต่ก็ไม่ทุกอย่าง เพราะวันนี้เราไม่ได้มาขายทุกอย่าง วันนี้เราจะมาขายนี่ อันนี้น้ำยาเช็ดยางดำ 199 บาท 199 บาท ใครเอาเข้ามาเลย ใครเอาสั่งซื้อได้เลย นี่ แถมฟองน้ำอีกหนึ่ง แถมฟองน้ำมาหนึ่ง ใครสนใจ อินบ็อกซ์มาเลย ท้ายไลฟ์สด เดี๋ยวผมตอบแชท มา เข้ามาเลย นี่ แถมฟองน้ำหนึ่งนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่เคลือบยางดำอย่างเดียว นี่ เคลือบเงาเราก็มี นี่ เคลือบเงา ขวด 199 บาทเหมือนกัน คุณภาพดี กลิ่นหอม รับประกันความเงา เชี่ยวหวยเรือง นี่ หนำซ้ำยังไม่พอ มีผ้าแถมอีกหนึ่งผืน ใครสนใจทักมา อ่ะ พลาดไม่ได้ จะซื้ออย่างนี้ก็กระไรอยู่ แพงใช่ไหมทุกคน ได้ เดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นให้เลย นี่ สองขวด ชุดนี้นะ นี่นะ มีผ้าหนึ่งผืน ฟองน้ำหนึ่งอัน น้ำยาสองแบบ หรือจะเอาเคลือบเงาสองแบบ เคลือบเงาสองขวดก็ได้ อันนี้สองขวดก็ได้นะ จัดไปเลยชุดโปร 350 350 อ่ะ 350 ที่ว่าแพงแล้ว ยังมีโปรเข้าไปอีกเสริมอีกหนึ่งตัว ส่งฟรีด้วยทั่วประเทศไทย 350 ยกเซตนี้ไปเลย ใครเอาสนใจอินบ็อกซ์มาได้นะ แล้วเจอกัน จุ๊บๆ เพื่อเธอ